สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Math วันละนิดกันอีกเช่นเคย เพราะคณิตเป็นเรื่องง่าย แค่เปิดใจเรียนรู้ไปกับ Easy Math นะคะ
คลิปนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของอัตราเร็วหรือระยะทางนะคะ ซึ่งโจทย์ของเรื่องอัตราเร็วเนี่ยในช่อง easymath ของเราก็ได้ทำ part ที่ 1 ไว้แล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามรับชมก็สามารถ เข้ามารับชมได้ที่ช่อง easymath ของเราได้เลยนะคะ ซึ่งหลักๆแล้วเนาะสูตรหลักๆของเรื่องนี้ก็จะมีตรงนี้นะคะ อัตราเร็วเท่ากับระยะทางส่วนด้วยเวลาอันนี้จำเป็นต้องรู้เพราะมันคือสูตรทำมาหากินนะ อัตราเร็วนะคะแทนด้วย v เนาะระยะทางคือ s นะคะ เวลาคือ t สูตร v เท่ากับ s ส่วน t ตัวนี้สามารถแปลงหาความสัมพันธ์ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาอัตราเร็ว หาระยะทางหรือว่าหาเวลาก็สามารถแปลงจากสูตรนี้เพื่อหาทั้ง 3 อย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในบางปีเนาะก็จะมีการ หาอัตราเร็วของการว่ายน้ำการพายเรือตามน้ำทวนน้ำอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีสูตรหลักๆอยู่ 4 สูตรตรงนี้นะคะ สามารถทำความเข้าใจกันได้เลยนะ เรามาต่อกันในโจทย์ข้อที่ 6 กันเลยนะคะ โจทย์บอกว่ารถยนต์คันหนึ่งเดินทางโดยใช้อัตราเร็วในระยะทาง 20 กิโลเมตรแรกเป็น 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะอันนี้ตกมานิดนึงเนาะแล้วก็อีก 20 กิโลเมตรต่อมาใช้อัตราเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อยากทราบว่ารถยนต์คันนี้ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดกี่นาที ก็คือคิดเวลาเดินทางจากระยะทางที่กำหนดให้เนาะ ระยะแรกเป็น 20 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ระยะที่ 2 อีก 20 กิโลเมตร สังเกตว่าระยะทางที่เขาให้มาเนี่ย ระยะมัน 20 กิโลเมตรเท่ากันใช่ไหม แต่ว่าอัตราเร็วนะคะ อัตราเร็วที่กำหนดใน 2 ช่วงมันต่างกันเนาะ ก็คือความเร็วเพิ่มขึ้นนะคะ ฉะนั้นเราก็มาดูว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง ตัวนี้นะคะ ในช่วงแรกระยะทาง 20 กิโลเมตรแรก อันนี้ก็คือ S1 ถูกไหมระยะทางช่วงแรกกำหนดให้เป็น S1 แล้วก็ อัตราเร็วนะคะเป็น 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวนี้ก็จะเป็นอัตราเร็วช่วงแรกก็คือเป็น V1 ละกันเนาะแล้วก็อีก 20 กิโลเมตรต่อมานะคะ ก็คือระยะทางในช่วงที่ 2 ตัวนี้คือ S2 นะ แล้วก็ กำหนดว่าให้ใช้อัตราเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น v2 ของเราก็จะเท่ากับ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะ จากความสัมพันธ์นะคะ v เท่ากับ s ส่วน t ตอนนี้เรารู้ v รู้ s ใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือ t หรือว่าเวลาที่ใช้ในการเดินทางก็คือโจทย์ให้เราหานั่นเองเนาะ ฉะนั้นถ้าเราต้องการหาค่า t เนี่ย เราก็แค่ย้ายสมการนะคะ จาก t กับ v ตัวนี้ก็ย้ายสลับกันนะ ก็จะได้สูตรออกมาว่า t เท่ากับ s ส่วน v นะคะ ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือจะต้องหาเวลาในแต่ละช่วงนะคะว่าช่วงแรกใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ ช่วงที่2ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราก็จับมาบวกกันแค่นั้นเองนะคะ จากสูตร t เท่ากับ s ส่วน v เนาะ เราก็มาเริ่มที่ t1 นะคะ หรือว่าเวลาที่ใช้ในการเดินทางช่วงแรกก็คือ s1 นะคะ ส่วนด้วย v1 ทีนี้ s1 ของเราก็เราแทนค่าไว้แล้วใช่ไหมคะ เป็น 20 ส่วนด้วย v2 ก็คือเป็น 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวนี้ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก็จะเป็นเศษ1ส่วน2ชั่วโมง ซึ่งเศษ1ส่วน2ชั่วโมงมันก็คือครึ่งชั่วโมงใช่ไหม ครึ่งชั่วโมงตัวนี้ก็จะเท่ากับ 30 นาทีนั่นเองนะคะ ถ้าเราคิดเป็นนาทีเนาะ ทีนี้ในช่วงที่2นะคะ T2 ก็จะเท่ากับ S2 ส่วนด้วย V2 S2 ก็คือ 20 กิโลเมตรในช่วงที่2 แล้วก็ส่วนด้วยอัตราเร็วก็เป็น 60 นะคะ ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือได้1ส่วน3ตัวนี้หน่วยเป็นชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราเทียบกับหน่วยของอัตราเร็วใช่ไหมกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แปลง1ส่วน3ให้เป็นชั่วโมงก็คือเอา 60 มาคูณใช่ไหมคะ ถ้าคูณ 60 ตัวนี้มันก็จะตัดกันได้ เอา 3 ตัด 60 ได้ 20 เนาะ ฉะนั้น1ส่วน3ชั่วโมงก็คือ 20 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราต้องการหาเวลารวมใช่ไหมคะ t รวมเราก็เอา t1 บวกกับ t2 ก็คือ 30 บวก 20 จะได้เท่ากับ 50 นาทีนั่นเองนะคะ นั่นแปลว่าระยะทางที่ใช้ใน2ช่วงนี้เมื่อรวมกันแล้วได้ 50 นาที ซึ่งตรงกับตัวเลือกในข้อขอไข่ค่ะ โจทย์ข้อ 7 นะคะ บอกว่าดำและแดงอยู่ห่างกันเป็นระยะทาง 60 กิโลเมตร ทั้งสองคนเดินทางเข้าหากันโดยที่ดำเดินทางด้วยอัตราเร็ว 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แดงเดินทางด้วยอัตราเร็ว 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าทั้งสองคนออกเดินทางในเวลาเดียวกัน เขาจะพบกันเมื่อเวลาผ่านไปกี่ชั่วโมงนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของคนสองคนเดินเข้าหากัน ถูกไหม โดยที่ใช้อัตราเร็วคนละอัตราเร็วนะคะทีนี้เรามาแปลงความหมายจากอัตราเร็วที่เขาให้มาเนาะ 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงของดำนะคะ ตัวนี้สังเกตว่าหน่วยมันเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถูกไหม นั่นแปลว่าเราจะคิดเทียบกับเวลาใน 1 ชั่วโมงนั่นเองเนาะเราก็จะได้ว่าใน 1 ชั่วโมงนะคะ ใน 1 ชั่วโมง ดำนะคะจะเดินทางได้ 7 กิโลเมตร จากความหมายของอัตราเร็วที่เขาให้มานะคะ ส่วนแดงก็จะเดินทางได้นะคะ 5 กิโลเมตร โอเคไหม เพราะว่าอัตราเร็วของแดงคือ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แปลว่าใน 1 ชั่วโมงแดงก็จะเดินทางได้ 5 กิโลนะคะ นั่นแปลว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราคิดรวม 2 คนนี้นะคะ รวม 2 คนนะคะ ก็จะเดินทางได้ เราก็เอาระยะทางมาบวกกันนะคะ ก็คือ 7 บวก 5 ได้เท่ากับ 12 กิโลเมตร ทีนี้ระยะทางทั้งหมดที่โจทย์กำหนดมาเนี่ย มันคือ 60 กิโลเมตร ใช่ไหมคะ คือ 60 กิโลเมตร แล้วเราอยากรู้ว่าแล้วใน 60 กิโลเมตรเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ เราก็มาคิดเป็นเวลาก็คือระยะทาง 60 กิโลเมตรนะคะ ก็จะใช้เวลา ก็เอา 60 กิโลเมตรนะคะ หารด้วย 12 กิโลเมตร ว่าเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ 12 หาร 60 ก็จะได้เท่ากับ 5 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 5 ชั่วโมง หน่วยเป็นชั่วโมง เพราะว่าในเรื่องของอัตราเร็วตัวนี้เห็นไหมคะ เราเทียบเป็นชั่วโมงแล้วเราก็คิดระยะทางเป็นชั่วโมงตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ แสดงว่าใน 5 ชั่วโมง 2 คนนี้ดำกับแดงก็จะมาพบกันพอดีนะคะ ฉะนั้นก็ตอบข้ององูค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ โจทย์บอกว่านาย A และนาย B ติดไฟแดงพร้อมกัน เมื่อขึ้นสัญญาณไฟเขียวนาย A ออกตัวก่อน 1 นาทีนะคะ ด้วยอัตราเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนนาย B ออกทีหลังนะคะ ใช้อัตราเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยากทราบว่าต้องใช้เวลากี่นาทีนาย B จึงจะตามนาย A ได้ทันตัวนี้ถ้าเราสังเกตเนาะ A กับ B ตอนแรกก็คือจุดเริ่มต้นเขาเป็นจุดเดียวกันใช่ไหม ทีนี้ A เนี่ยออกตัวก่อนนะคะ เมื่อไฟเขียวปุ๊บ A ออกตัวก่อนมาใช้เวลา 1 นาทีนะคะ แล้วก็ด้วยอัตราเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนนาย B เนี่ยออกที่หลังก็จริง แต่เราสังเกตนะอัตราเร็วของ B เนี่ยมากกว่าก็คือเป็น 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมแปลว่า B ขับรถด้วยความเร็วมากกว่า A นั่นเองนะคะ แล้วเขาเลยอยากรู้ว่าต้องใช้เวลากี่นาที นาย B จึงจะตามนาย A ทันเนาะ ถ้าเรากำหนดให้สมมุติว่าเอาตามที่โจทย์ให้หาเลยนะคะ ก็คือเวลาที่ B ใช้ใช่ไหม ถ้าเรากำหนดให้เวลาที่ B ใช้เป็น t นะคะ แล้วจากตรงนี้ A ออกตัวก่อน B 1 นาที นั่นแปลว่าเวลาของ A เนี่ยก็ต้องเป็น t บวก1นะคะ เพราะว่าเขาใช้เวลามากกว่าอีก 1 นาที ถูกไหม แล้วก็ถ้าเราสังเกตนะคะ อัตราเร็วเขาใช้น้อยกว่า แสดงว่าเวลาที่ A ใช้ก็ต้องมากกว่าเวลาที่ B ใช้ ทีนี้เขาบอกว่าจะตามทันกัน ตามทันกันพอดีแปลว่าระยะทางจากไฟแดงมาจนถึงระยะทางที่เขาพบกันเนี่ย มันก็จะเป็นระยะทางเท่ากันทั้งของ A และของ B เนาะทีนี้ถ้าเรามาแปลงเป็นสัญลักษณ์นะคะ ของนาย A นะคะ นาย A V ของ A ก็คืออัตราเร็วของ A เป็น 60 ใช่ไหม ทีนี้ T ของ A ก็คือเรากำหนดให้เป็น T บวก1นะคะ ส่วนของนาย B นะคะ VB ก็จะเท่ากับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ T ของ B ก็กำหนดให้เป็น T ธรรมดาใช่ไหมคะ มันจะมีอยู่ความสัมพันธ์หนึ่งใช่ไหมคะ ที่บอกว่า V เท่ากับ S ส่วน T V เท่ากับ S ส่วน T แต่ทีนี้เราเอา S มาเทียบนะคะ เราก็จะแปลงสูตรตัวนี้ให้เป็น S ก็จะได้ว่า S เท่ากับ V คูณ T ทีนี้อย่างที่บอกว่าระยะทางที่เขาทันกันพอดีเนี่ย แปลว่าระยะทางมันเท่ากัน นั่นแปลว่า S ของ A เท่ากับ S ของ B ระยะทางของ A เท่ากับระยะทางของ B นั่นเอง ทีนี้เราก็มาแทนในสูตรนะคะ S เท่ากับ VT ฉะนั้น VA TA ก็จะเท่ากับ VB คูณกับ TB แบบนี้ แล้วเราก็แทนค่าแต่ละตัวลงไปเนาะ V ของ A เป็น 60 นะคะ คูณกับ T อ๋อ ตัวนี้ลืมเปลี่ยนหน่วยนะคะ 1 นาที โจทย์กำหนดให้เป็น 1 นาที แปลว่าเราต้องเปลี่ยนหน่วยตัวนี้ให้เป็นนาทีเนาะแต่ว่าในส่วนของอัตราเร็วนะคะ มันเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง เราต้องเปลี่ยนหน่วยนาทีให้เป็นชั่วโมงนั่นเองนะคะ ทีนี้ 1 นาที 1 นาทีนะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นชั่วโมงเนาะ1ชั่วโมงมันมี 60 นาทีใช่ไหมคะ1นาทีก็จะเท่ากับ1ส่วน60 ชั่วโมงตัวนี้แสดงว่า t บวกกับ 1 ตัวนี้เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น1ส่วน60นะคะ คิดให้เป็นหน่วยชั่วโมง ก็เป็น1ส่วน60 ตัวนี้ก็เป็น1ส่วน60นะคะ แล้วก็แทนค่า TA เข้าไปก็เป็น t บวก1ส่วน60 ต้องขออภัยด้วยนะคะ เรื่องหน่วยสำคัญ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนหน่วยปุ๊บ เวลาที่เราหาคำตอบออกมาได้มันอาจจะไม่ตรงนะคะ แล้วก็คูณกับ VB เท่ากับ VB ก็คือ 90 คูณกับ T ของ B ก็เรากำหนดให้เป็น T เสร็จแล้วเราก็จะคูณกระจาย 60 ที่อยู่ข้างนอกวงเล็บเนี่ยคูณกระจายเข้าไปข้างในซะ ก็จะได้เป็น 60t นะคะ บวกกับ 60 คูณ 1 ได้ 60 ส่วน 60 เท่ากับ 90t โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราสังเกตว่า 60 กับ 60 ตัวนี้ตัดกันได้ใช่ไหมเหลือ 1 เนาะ แล้วก็ย้ายตัว 60t ตัวนี้นะคะมาหา 90t ฉะนั้นฝั่งซ้ายมือก็จะเหลือแค่เลข 1 ฝั่งนี้มี 90t อยู่ย้าย 60 มาจากบวกย้ายมาเป็นลบนะคะ ได้ 1 เท่ากับ 30t ต้องการค่า t เราก็ย้าย 30 ไปหาร เพราะมันคูณอยู่ใช่ไหม จากคูณก็ย้ายไปหารนะคะ ก็จะได้ t เท่ากับ1ส่วน60ขออภัยเป็น1ส่วน30นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นหน่วยชั่วโมง โอเคไหม ทีนี้เราก็มาดูในช้อยว่า ในช้อยมันเป็นหน่วยชั่วโมงหรือหน่วยนาทีนะคะ ตัวนี้จริงๆแล้วก็ต้องกำหนด เขียนหน่วยต่อท้ายด้วยเนาะ แต่ถ้าเราดูแล้วมัน1ส่วน30 มันไม่มีในช้อยเราก็ลองเปลี่ยนให้เป็นหน่วยนาทีดูนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะคิดเป็นหน่วยนาทีนะคะ1ส่วน30 ชั่วโมง จะเท่ากับกี่นาทีเราก็เอา1ส่วน30 มาคูณ 60 ซะ 60 กับ 30 ตัวนี้เอา 30 มาตัดได้นะคะ เป็น 2 ฉะนั้นแปลว่า1ส่วน30 ชั่วโมงก็จะเท่ากับ 2 นาทีนั่นเองนะ นั่นแปลว่า ซึ่งตัวนี้ T เรากำหนดให้เป็นเวลาของรถคัน B อยู่แล้วใช่ไหมคะ เป็นของนาย B แสดงว่าระยะเวลาที่เราใช้ก็คือ 2 นาที ตัวนี้ที่ B จะใช้ในการขับรถเพื่อตามให้ทัน A ฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 2 นาทีได้เลยนะคะ ซึ่งตรงกับตัวเลือกในข้อกอไก่นะคะ โจทย์ในข้อที่ 9 นะคะ บอกว่ารถไฟ 2 ขบวน ขบวนแรกยาว 350 เมตร ขบวนที่ 2 ยาว 400 เมตร แล่นสวนทางกันด้วยอัตราเร็วที่เท่ากัน โดยจะแล่นผ่านพ้นกันในเวลา 18 วินาทีนะคะ จงหาอัตราเร็วของรถไฟทั้ง 2 คัน ตัวนี้นะคะ ให้เรานึกภาพเนาะ มันมีขบวนแรก ซึ่งความยาวของแต่ละขบวนไม่เท่ากันนะ ขบวนแรกยาว 350 เมตร ขบวนที่ 2 ยาว 400 เมตร และการที่เขาจะแล่นสวนทางกันได้ โดยที่มันจะผ่านพ้นกันไปได้เนี่ย แปลว่าตูดของ2ขบวนนี้มันก็จะมาจุกันพอดีถูกไหม มันถึงจะผ่านพ้นกันไป และก็ในช่วงที่ตูดมันจุกันตรงนี้นะคะ ใช้เวลาทั้งหมด 18 วินาทีนั่นเองเนาะถ้าเราวาดเป็นภาพอันนี้คือรถไฟที่ แล่นสวนทางกันเนาะแล้วก็ รถไฟอีกขบวนหนึ่งก็แล่นสวนทางกันมาแบบนี้นะคะแล่นสวนทางกันมาแต่อันนี้เขาแล่นผ่านพ้นกันแล้วเห็นไหมเมื่อผ่านพ้นกันไปนะคะถ้าอันนี้เป็น350ตัวนี้เป็น400เมตรเมื่อเขาแล่นผ่านกันไปเนี่ยตูดของเขาตรงนี้มันก็จะเป็นช่วงที่มัน ผ่านกันพอดีก็คือตูดเขาจะหันหากันแบบนี้นะคะในช่วงที่เขาแล่นผ่านพ้นกันไปนั่นเองโดยใช้เวลา18วินาทีนะคะทีนี้เราก็มาดูเนาะ ในเวลา18วินาทีนะคะ เขาใช้ระยะทางในการแล่นตรงนี้ก็คือระยะทางที่รถไฟมันผ่านพ้นกันเราก็คิดจากความยาวของรถไฟ2ขบวนนี้บวกกันเห็นไหมคะ350บวก400เมตรเพราะว่าไอ้ตัวคัน350เนี่ยกว่ามันจะแล่นผ่าน400เมตรได้มันก็ต้องคิดความยาวของตัวมันเองกับความยาวของรถอีกคันหนึ่ง แล้วก็ในทำนองเดียวกันคันสีแดงที่ยาว400เมตรกว่าจะแล่นผ่านได้ก็ต้องคิดตัวเองที่เป็น400เมตรกับของอีกคันหนึ่งก็คือ350เมตรอยู่ดีฉะนั้นเราก็เอามารวมกันนะคะก็จะได้ระยะทาง เป็น350บวกกับ400ได้เท่ากับ750เมตร ทีนี้นะคะเขาให้หาอัตราเร็วถูกไหมอย่างที่บอกว่าหน่วยของอัตราเร็วเนี่ยมันเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นแปลว่าเราจะต้องมาคิดให้เป็นชั่วโมงนะคะคิดเวลาในหน่วยชั่วโมงเนาะ ทีนี้เวลาในหน่วยชั่วโมงนะคะเราก็มาดูจากตัวนี้ ถ้าเราคิด 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงจากโจทย์ตัวนี้มันเป็นวินาทีแล้วใช่ไหมเราก็แปลงให้เป็นวินาทีก่อนก็ได้นะคะแล้วเราค่อยแปลงกลับก็ได้เนาะเพราะว่าตัวนี้มันเป็น 18 วินาทีมาแล้วหรือถ้าใครจะแปลงวินาทีให้เป็น 1 ชั่วโมงก่อนอันดับแรกเลยก็ได้นะคะแต่ตัวนี้ถ้าแปลงมันจะเป็นเศษส่วนหรือเป็นทศนิยมแล้วมันจะคิดเลขยากเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาแปลงกลับละกันนะคะในเวลา 1 ชั่วโมงถ้าเราคิดเป็นวินาทีก็เอา 60 คูณ 60 ใช่ไหมคะ 1 ชั่วโมงมี 60 นาที 1 นาทีมี 60 วิเอา 60 คูณ 60 ก็จะได้ 3,600 วินาทีนะคะแล้วเราอยากรู้ว่าจะได้ระยะทางเท่าไหร่เราก็ใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เทียบบัญญัติไตรยางศ์เทียบยังไงนะคะเราก็สังเกตใช้เวลาที่เราจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะต้องดูหน่วยก่อนว่าขึ้นต้นเหมือนกันไหมเป็นเวลาแล้วก็เวลาขึ้นต้นเหมือนกันแล้วก็ข้างหลังตามด้วยระยะทางแล้วก็เป็นระยะทางเหมือนกันการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะเราก็จะใช้หลักการคูณไขว้เฉียงเฉียงมาแบบนี้เอา ระยะทางคูณกับเวลาของอีกบรรทัดหนึ่งนะคะก็จะได้เป็น750คูณกับ 3,600 แล้วก็หารด้วย ตัวที่เหลือก็คือตัวเวลาด้านบนนะคะก็จะหารด้วย18วินาทีเนาะตัวนี้นะคะ18ตัด36ได้เหลือ2มี0อีก2ตัวก็เป็น200เอา750คูณ200ก็จะได้เป็น150เติม0เข้าไปอีก3ตัวได้ออกมาเป็น 150,000 ตัวนี้นะคะหน่วยเดียวกันเป็นเมตรฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องได้ออกมาเป็นเมตรแต่เวลาที่เราคิดนะคะ อย่างที่บอกว่าอัตราเร็วคิดเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้เราได้1ชั่วโมงแล้วฉะนั้นเราก็จะแปลง เมตรให้เป็นกิโลเมตรนะคะก็เอา 1,000 มาหาร ด้วย 1,000 ตัวนี้นะคะ0 3ตัวข้างล่างตัด0 3ตัวข้างบนก็จะได้เป็น150 กิโลเมตรนะคะแต่ตัวนี้150กิโลเมตรเนี่ยมันคืออัตราเร็วรวมเราไม่ได้เอา150กิโลเมตรไปตอบเลยนะเพราะว่าระยะทางเห็นไหมระยะทางเราก็เอาระยะทางของ2ขบวนนี้มาบวกกันนั่นแปลว่าอัตราเร็วที่ได้มันก็จะเป็นอัตราเร็วรวมนั่นเองเนาะฉะนั้นตัวนี้มันคือ อัตราเร็ว รวมนะคะเป็น 150 กิโลเมตร ทีนี้ ตัวนี้ถ้าเป็นอัตราเร็วต้องอย่าลืมต่อชั่วโมงด้วยนะ ทีนี้เขาต้องการหาอัตราเร็วของแต่ละขบวนใช่ไหมว่าทั้งรถไฟทั้งสองขบวนเนี่ยมันใช้อัตราเร็วเท่าไหร่นะคะ โดยที่อัตราเร็วของสองขบวนนี้เท่ากัน เห็นไหม อันนี้หน่วยผิดนะต้องเป็นขบวนนะคะ โอเค ทีนี้อัตราเร็วของแต่ละขบวนนะคะ เราก็จะมาคิดโดยการที่เอา 2 มาหาร เพราะมันมีอยู่ 2 ขบวนใช่ไหม อัตราเร็วแต่ละขบวนก็จะได้จากการเอา 150 หารด้วย 2 นะคะ ก็จะเป็น 75 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงเนาะ ก็เอา 2 มาหารตัวนี้ เพราะว่า 2 ขบวนนี้ใช้อัตราเร็วเท่ากันก็หาร 2 ได้เลย ฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบเป็น 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งตรงกับตัวเลือกในข้อกอไก่ค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ โจทย์ก็คือรถไฟแล่นจากสถานีกไปสถานีขอ ซึ่ง 2 สถานีนี้อยู่ห่างกัน 200 กิโลเมตร โดยใช้อัตราเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เมื่อเดินทางถึงสถานีขอก็กลับทันที ใช้เวลาวิ่งตั้งแต่ออกจากสถานีกไปจนถึงสถานีขอแล้วก็จนกลับเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 13 ชั่วโมง แล้วอยากทราบว่าในตอนที่หยุดเนี่ยรถไฟอยู่ห่างจากสถานีขอกี่กิโลเมตรนะคะ ลักษณะก็คือจุดเริ่มต้นที่กใช่ไหมวิ่งไปปั๊บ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 ถึงขอปุ๊บเลี้ยวกลับทันที โดยที่ใช้เวลาทั้งหมด 13 กิโลเมตร แล้วก็หยุด อยากรู้ว่าระยะทางที่หยุดตรงเนี้ยกับระยะทางของสถานีขอมันห่างกันเท่าไหร่นะคะจากโจทย์ตัวนี้เนาะ เราจะหาโดยการที่แปลงตรงนี้นะคะ อัตราเร็วที่เขาให้มา อัตราเร็วของรถไฟขบวนนี้ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ จาก 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความหมายของมันก็คือใน 1 ชั่วโมงนะคะ รถไฟคันนี้รถไฟขบวนนี้นะคะรถไฟตรงเรียกเป็นขบวนใช่ไหม รถไฟขบวนนี้จะแล่นได้ระยะทาง 30 กิโลเมตรอันนี้แปลความหมายจากอัตราเร็วนะคะ แล้วทีเนี้ยเวลาทั้งหมดที่เขาใช้เนี่ยมันคือ 13 ชั่วโมง เราอยากรู้ว่าแล้ว 13 ชั่วโมงเขาใช้ระยะทางเท่าไหร่ เราก็ใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์คล้ายๆกับข้อที่ 9 เมื่อกี้เลยนะคะ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ใช้แนวเฉียงตรงนี้คูณกันก่อนนะคะ ก็คือเอา 30 คูณ 13 แล้วหารด้วยตัวที่เหลือก็คือตัวที่เหลือคือ 1 1 หารกับอะไรก็ได้ตัวนั้นจะไม่เอามาคิดก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้เขียนไว้เพื่อให้รู้ว่าเลข1เนี่ยเราจะเอามาหารที่ด้านล่างนะคะ ทีนี้เราก็เอา 30 คูณ 13 ได้เท่ากับ 390 กิโลเมตร แต่ถ้าเราสังเกตเนาะจากกมาขอเอามันไม่ถึง 390 มันมีแค่ 200 เอง ก็พอจากตรงนี้มา 200 ใช่ไหม แล้วเขากลับไปอีกใช่ไหมคะ ซึ่งระยะทางที่กลับมันก็จะเป็นเท่าไหร่แล้วก็มาลบออกเนาะ ก็เอา ระยะทางนะคะ ฉะนั้นตัวที่ระยะห่าง ของรถไฟกับสถานีขอเนาะ รถไฟจะหยุดอยู่ห่างจาก สถานีขอ ก็คือเอา 390 นะคะ มาลบออกจาก 200 เพราะว่า 200 เนี่ยมันเป็นขามาใช่ไหม ทีนี้ขากลับเราอยากรู้ว่ามันกลับออกมาแล้ว รถไฟคันนี้เมื่อหยุดมันอยู่ห่างจากขอเท่าไหร่ เราก็เอา 390 ไปลบ 200 ก็จะได้ออกมาเป็น 190 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงกับตัวเลือกในข้ององูค่ะ ตัวนี้ก็ตอบงองูได้เลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง Easy Math เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ